โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างถึง แปดพัน ลูเมน ภาพชัดแบบ Full เอช ดี เสียงดีลำโพงคู่แบบ สาม วัตต์ สามารถดูได้กว้างสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยครับ ในราคาแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รายละเอียดจะมีอะไรเพิ่มเติมอีก และจะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวไหน วันนี้ไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิว วันนี้นะครับก็มาจัดตามคำขอสำหรับคนที่ inbox request เข้ามานะครับว่าอยากจะให้แนะนำโปรเจคเตอร์สักตัวที่แบบใช้ได้กว้างๆ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ย แล้วก็ขอเป็นแบบ Full เอช ดี ด้วย และวงเล็บเน้นย้ำมาเลยว่าต้องขอราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ตอนแรกก็คิดหนักเลยนะครับว่าจะไปหาที่ไหนสเปคแบบนี้นะครับในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับ WhereIsSara นะครับ เพราะว่าผมเจอมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือตัวนี้เลย EZX รุ่น X1 5G ตัวนี้นะครับก็จะมาสนองความต้องการที่คุณ request มาเลยว่า อยากจะได้เครื่องแบบที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ตัวนี้เลยครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เป็น Full เอช ดี ใช้ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว และขอบอกว่าความสว่างนี่สว่างมากๆเลย เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันครับ ในกล่องนะครับจะมีเครื่องโปรเจคเตอร์หนึ่งเครื่อง รีโมท สายไฟ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับเขาแถมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วย และจุดแรกที่ผมชอบก็คือสายไฟเนี่ยแหละครับ คือสายไฟตัวนี้ก็จะไม่ได้เป็นสายไฟที่เป็นแบบว่ามีอะแดปเตอร์นะ สามารถเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์ให้แบบวุ่นวาย ก็เข้าใจได้ว่าเขาน่าจะยกอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ตัวแปลงไฟเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องเลย ฉะนั้นเนี่ยเครื่องก็ดูจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันมีคล้ายๆแบบว่ามันก็คงจะมีการแปลงไฟในตัวตรงนี้ไปเลยนะครับทำให้สายไฟเนี่ยเวลาเราพกพาไปไหนเนี่ยสะดวกมากๆนะครับ ต่างจากโปรเจคเตอร์ตัวอื่นที่ผมเนี่ยได้ทำการรีวิวมาเนี่ย ตัวนั้นก็จะมีปลั๊กหรือจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่าตรงนี้นะครับ แต่เนี่ยคือเป็นสายธรรมดาเลย แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าสายหายเนี่ยหรือว่าสายขาดเนี่ยสายแบบเนี้ยมันมีหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวเนี้ยหายหรือเสียเนี่ยอย่างน้อยยังสบายใจได้ว่าสามารถหาซื้อมาทดแทนได้เลย เพราะไม่ต้องไปกลัวว่าไปหาซื้ออะแดปเตอร์ที่ไหนอะแดปเตอร์เสียจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ที่มีเมนูฟังก์ชันอยู่ที่ตัวเครื่องเลย เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมรีโมทหรือรีโมทแบตหมดเนี่ยนะครับเราก็สามารถสั่งการ control ผ่านเมนูด้านบนได้ อันนี้ก็คือดีมาก ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยกไปเฉพาะแค่เครื่องตัวนี้กับสายไฟเนี่ยไม่ได้เอารีโมทไปก็ยังทำงานได้ อันนี้สบายเลย นี่ครับขนาดตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ ก็คือค่อนข้าง ใหญ่นะครับ นี่ดูฝ่ามือนี่ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักตามตัวนะ ก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักเลย เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวเครื่องว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูด้านบนกันก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะมีเมนูต่างๆ เป็นการ control ขึ้นบนลงล่างนะครับ แล้วก็เป็นเมนูย้อนกลับนะครับ ปุ่ม power แล้วตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าจะเป็นปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่ม source นะครับ ที่หาว่าจะเอาเลือกใช้งานไฟล์จากไหน แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มเมนู ด้านหน้าจะเป็นตัวรับอินฟราเรดนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอฉายภาพแบบ แอล ซี ดี ตัวนี้เลยนะครับ แล้วด้านข้างนี้ก็จะมีการปรับนะครับปรับโฟกัสของตัวเลนส์ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านข้างซ่อนเอาไว้และไม่ต้องยืดออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็ตัวที่เสียบสายไฟนะครับ ด้านหลังจะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่รับอินฟราเรด ฉะนั้นการรับสัญญาณรีโมทนะครับ ก็รับได้ทั้งด้านหลังแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นส่วนของพัดลมเพื่อระบายความร้อน ฉะนั้นเนี่ยในช่องอื่นๆจะเป็นช่องในการดูดอากาศนะครับ เขาจะสามารถดูดอากาศมาทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังเพื่อจะ ทำตรงตรงนี้นะครับ จะเป็นพัดลมระบายอากาศ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายเสียบหูฟังนะครับ หรือว่าสายที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า ที่จะทำการเชื่อมโยงออกไปทางด้านลำโพงก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่คือช่อง เอ วี มีช่อง เอ วี ด้วยสำหรับคนที่เป็นอาจจะเป็นบ้านรุ่นเก่า หรือว่าอุปกรณ์รุ่นเก่าเนี่ยก็ยอมรับสายที่เป็น เอ วี อันนี้คือดีมากๆครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ต แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง พอร์ต เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับเขาเพิ่มเขาอัปเกรดมาเขาแบบจัดมาให้ สอง ช่องเลย โดยไม่ต้องแบบว่าจะคอยมาดึงเข้าดึงออกครับ ฉะนั้นเนี่ยรับได้หลายทางใครที่มีสายหนึ่งอาจจะเป็นจากเกม สายหนึ่งอาจจะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือสายหนึ่งอาจจะเป็นมาจาก ที วี Stick อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ทั้ง สอง พอร์ต เรียกได้ว่าเขาเนี่ยคิดมาแล้วนะครับในการอัปเกรดว่าผู้ใช้เนี่ย user เนี่ยคงจะต้องการใช้งานแบบนี้แล้วมีคอมเมนต์กลับมา เขาเลยมีทำการเพิ่มแน่ๆเลยนะครับ อันนี้คิดว่าเป็นประมาณนั้น ส่วนด้านล่างนะครับก็จะบอกชื่อรุ่นครับ Easy Smart Projector X Series ห้า จี นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นสกรูนะครับหัวน็อตนะครับที่ไว้สำหรับใส่ขาตั้งนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีขาตั้งอะไรมาให้นะครับ แล้วก็หาขาตั้งหรือการต่อเองตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งของตัวเครื่องนะครับที่ผมชอบก็คือว่าเนี่ยครับด้านหลังเนี่ยเขาสามารถเปิดออกมาได้ ก็เป็นตะแกรงที่แบบว่า ดักฝุ่นครับ เราก็สามารถถอดตรงนี้นะครับ มาทำความสะอาดเนี่ยนะครับ เป่าฝุ่นออกได้ด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยเขาอะเป็นการพัดลมดูดพัดลมเข้าไปนะครับ เพื่อระบายความร้อนแล้วก็มีตะแกรงดักฝุ่นให้ด้วย ถือว่าเฮ้ยตัวนี้เจ๋งมากๆเลย เพิ่งเคยเห็นโปรเจคเตอร์ตัวแรกเลยนะครับ ที่มีระบบแบบนี้ด้วย เออถือว่าใส่ใจดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันต่างๆของเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง แอล ซี ดี Projector ให้ค่าความสว่างสูงถึง แปด พันห้าร้อย แอล ซี ดี ลูเมน หรือถ้าใครอยากทราบเป็นค่า เอ็น ซี Lumen ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าร้อย เอ็น ซี Lumen ก็ถือว่าสว่างมากๆเลย งานดีไซน์นะครับก็จะเป็นสีขาวสวยงามแบบนี้นะครับ โดยมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คูณ สิบเก้า คูณ เจ็ด เซนติเมตร และเห็นตัวแบบนี้นะครับ น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดหก กิโลกรัม รุ่นนี้อัปเกรดพัฒนาเป็น Wi-Fi ห้า จี ทำให้แคสภาพจากมือถือเนี่ยไปสู่เครื่องเนี่ยได้เร็วกว่าเดิมและไม่มีการ delay ด้วย เครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้ฉายภาพออกมาความละเอียดแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบแท้ๆเลย และก็ built-in ลำโพงเข้ามาให้ด้วย ซึ่งเป็นลำโพงคู่โดยดังถึง สาม วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อก็ให้มาจนครบครัน ทั้ง ยู เอส บี สอง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตเลย ไม่ต้องเสียบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีพอร์ตให้เยอะมากๆ สามารถฉายภาพได้กว้างสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว โดยระยะห่างเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ เมตร ตัวนี้นะครับจะไม่มีระบบ Auto Keystone ฉะนั้นเนี่ยการตั้งเนี่ยจะเป็นการตั้งแบบตรงๆ ซึ่งจะทำให้ความคมชัดของภาพเนี่ยดีกว่า แล้วหลอด แอล ซี ดี เนี่ยอายุการใช้งานสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงเลย แล้วตัวนี้นะครับเขาเพิ่มความอุ่นใจให้เราด้วยด้วยการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และถ้าเครื่องเสียหรือมีปัญหาเนี่ยภายใน เก้าสิบ วันก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย และถ้าตรวจสอบว่ามี Dead Pixel หรือฝุ่นในจอนะครับก็สามารถเคลมภายใน สิบห้า วัน เพราะว่าถ้ามีการเสียจากตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ถ้าทำตกหล่นอะไรเนี่ยนะครับการซ่อมรับประกันเนี่ยก็เช็คกับทางศูนย์อีกทีหนึ่งได้เลย ฟังก์ชันที่เขาจัดมาประมาณนี้ผมถือว่าถ้าราคานี้นะครับก็ถือว่าโอเค แต่เราต้องไปเปิดดูกันก่อนว่าในตัวเครื่องเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันหรือมีระบบอะไรให้เราได้เล่นบ้าง แล้วภาพเนี่ยที่เขาบอกสว่างเนี่ยจะสว่างจริงไหมกว้างเนี่ยกว้างจริงไหมเดี๋ยวไปเปิดชมกันครับ โอ้โห ตัวเครื่องนะครับ ถือว่าเปิดเร็วมากๆ นี่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งจะกดเปิดไปนะครับ แล้วเครื่องก็ขึ้นหน้าจอยี่ห้อของเขาขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่ระบบเขาเลย ถือว่าตั้งแต่ผมรีวิวโปรเจคเตอร์มานะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่เปิดเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ปิดไฟใดๆเลยนะครับ ทั้งไฟที่เป็นไฟที่ฉายมาแล้วก็ไฟที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ตอนนี้โปรเจคเตอร์เนี่ยฉายภาพไปที่ผนัง ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเราก็ยังเห็นโปรเจคเตอร์เลยว่าฉายภาพเนี่ยสู้แสงไฟขนาดไหน เพราะยังไม่ได้ปิดไฟอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นการฉายภาพด้วยแสงเนี่ยที่แรงนะครับ แปดพันห้าร้อย แอล ซี ดี ลูเมน หรือประมาณ ห้าร้อย เอ็น ซี ลูเมน เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าแสงไฟเนี่ยสว่างมากๆครับ ตอนนี้เราทำการปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ให้โปรเจคเตอร์เนี่ยฉายไปที่ผนัง ซึ่งผนังของผมเนี่ยเป็นผนังสีขาว ก็จะขึ้นระบบปฏิบัติการของเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระยะของโปรเจคเตอร์นะครับกับฝาผนังเนี่ยนะครับก็จะห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเท่านั้นนะครับ ก็จะได้จอที่ขนาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งขนาดผมวัดแล้วเนี่ยจอที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ยังฉายแค่ แปดสิบ นิ้วนะ แปดสิบ นิ้วก็ถือกว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเดินให้ดูนะครับ ตอนนี้กว้างประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณเนี่ย แปดสิบ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ยังเป็นจอใหญ่เลยนะ ก็ยังมีความสว่างแล้วก็ความชัดประมาณนี้ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูว่ามันกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูเมนูต่างๆของเขาก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบ โอ เอส ปฏิบัติการของเขานะครับ ก็จะมีทั้งให้เลือกเนี่ยครับ ทั้ง Photo Music Movie แล้วก็ Text นะครับ ในการฉายต่างๆ ในการใช้งานต่างๆ โดยการเชื่อมต่อนะครับ ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ช่อง เอ วี นะครับ รวมถึงในการสะท้อนหน้าจอในระบบ Miracast ของเขา ทีนี้เราก็มาดูใน option นะครับในการตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับ ในการเข้าไปตั้งค่าต่างๆเนี่ยเขามีทั้งในการตั้งค่า Picture นะครับ ดูได้ทั้ง Picture Mode นะครับ แล้วก็สามารถปรับ Contrast Brightness Color แล้วก็ความคมชัด Sharpness นะครับต่างๆ ได้ แล้วก็ในส่วนของ Projection Direction ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกว่าจะติดตั้งตัว projector เนี่ยแบบกลับขึ้นบนลงล่างหรือกลับซ้ายไปขวาเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้เลือกได้ด้วยนะครับ สามารถเลือก Sound Mode ได้นะครับ เป็นทั้ง Movie นะครับ Standard Music Sport อะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ ปรับเสียงเบส เสียงทุ้มเสียงแหลม และความ balance ได้อีกด้วยนะครับ และเมนูถัดมาก็จะเป็นเมนูของ Time นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ Sleep Time ได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็น Auto Sleep ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือเป็น โอ เอส ดี Timer ก็สามารถใช้ได้ได้เหมือนกันนะครับ มาในส่วนของ Option นะครับ ก็สามารถเลือกของภาษานะครับ แล้วก็ Setting นะครับต่างๆ ก็จะเป็น Bluetooth Setting นะครับ ก็ไว้สำหรับ pair Bluetooth กับลำโพง Bluetooth ต่างๆ ที่อยู่ด้านนอก เพื่อเพิ่มอรรถรสเสียงนะครับของเครื่องนะครับในการดูเนี่ยให้ได้มากขึ้น ก็สามารถเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธภายนอกได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นการเชื่อมโยงพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่อง เอ วี เนี่ย คุณสามารถเสียบเข้ากับตัวเครื่องที่อยู่ด้านข้างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีให้มาอย่างละ สอง พอร์ตเลย ดังนั้นใครจะต่อกับเครื่องเล่น ดี วี ดี ไว้ หรือใครจะต่อกับ ที วี Stick นะครับ หรือ ยู เอส บี ใครจะเสียบค้างไว้เป็นเพลง หรืออีกอันนึงจะเป็นงาน หรือจะเป็นไฟล์ภาพเนี่ย ก็สามารถเสียบค้างไว้ได้เลย คุณก็สามารถมาเปิดดูได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีให้เราเลือกซอสอยู่แล้วว่า คุณจะ Input Source เนี่ยจากช่องไหน เอ วี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง นะครับ เป็น Miracast หรือว่า Media หนึ่ง สอง จาก ยู เอส บี ตัวนี้ครับเราก็สามารถเลือกได้เลย แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการสะท้อนหน้าจอ Miracast สองตัวนี้ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น ห้าจี แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อที่เร็ว แล้วก็เสถียรไม่กระตุก แล้วก็ไม่delay ด้วยนะครับ ซึ่งคุณก็ทำการกดปุ่มที่รีโมทนะครับ ตรงปุ่มโอเคเนี่ยกดค้างเอาไว้นะครับ เพื่อจะเข้าสู่เมนูหา Wi-Fi ในการเชื่อมต่อ คุณก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในของคุณก่อนนะครับ พอ Connect เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาที่มือถือของเรา แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเราก็จะเห็นชื่อเลยครับ เขาเขียนว่า device ของตัวนั้นก็เป็น อาร์ เค Cast แล้วก็เลขต่างๆนะครับ เราก็ทำการเนี่ยตัวเครื่องก็จะมองเห็นพอดีเลยนะครับ เราก็สามารถกด Connect เข้าไปเลย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เป็น ห้าจี เนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อที่แบบเร็วมากๆ แล้วก็ไม่สะดุดไม่กระตุกด้วยนะครับทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ cast หน้าจอขึ้นมาให้เราแบบนี้ เราก็สามารถเปิด Entertainment ของเราไม่ว่าเป็น Disney Plus YouTube หรือว่า NETFLIX ต่างๆนะครับได้เลย ภาพถือว่าใหญ่คมชัดมากๆเลยนะ ตอนนี้ผมทดลองเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับกับเครื่องเล่นเกม แล้วก็ทำการต่อกับโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ทำให้เราได้เล่นเกมแบบจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ รวมถึงระบบปฏิบัติการ โอ เอส ของเขาเนี่ยก็ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายฟังก์ชันไม่มีอะไรมากนะครับ แม้ความสว่างจะสว่างมากขนาดนี้แต่การระบายความร้อนด้วยพัดลมเนี่ยก็ไม่ได้มีเสียงที่แบบดังมากจนแบบรบกวนนะครับ แล้วเท่าที่ผมทดลองในการดูหนังฟังเพลงมาตลอดระยะในการทดลองของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ขอบอกว่าระบบ ห้าจี ของเขาเนี่ยดีมากๆ ผมดูหนังฟังเพลงนะครับ cast ผ่านจอมือถือเนี่ย ไม่มีการ delay เลยนะครับ แล้วก็เร็ว ฉะนั้นเนี่ยระบบที่เขาพัฒนามา ห้าจี ของตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการ cast หน้าจอได้ดีมากๆเลย แต่เนื่องด้วยตัวของมันเองเนี่ยไม่มีระบบ Android หรือระบบปฏิบัติการที่เป็น Entertainment ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำทุกๆ ครั้งเวลารีวิวโปรเจคเตอร์นะครับ การใช้ ที วี Stick นะครับ Apple ที วี Stick หรือว่า ที วี Stick ของ Android หรือว่าตัว Chromecast ต่างๆเนี่ย แยกต่างหากดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้การเสถียรกว่ามาใช้แอปกับตัวของโปรเจคเตอร์นะครับ ฉะนั้นเราให้เราคิดว่ามันเป็นการฉายภาพโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนตัวที่ทำ Entertainment เนี่ยแยกจากกันเนี่ยอันนั้นจะช่วยให้มีการเสถียรมากกว่าครับ ส่วนเสียงเนี่ยในตัวของมันเองที่ built in ถือว่าเสียงเนี่ยโอเคเลย เพราะว่าเป็นลำโพง สอง ตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มอรรถรสมากขึ้น ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ แต่เดี๋ยวผมจะลองทดลองถอยลงไปหน่อย เพื่ออยากจะได้ความกว้างที่แบบกว้างที่สุดของมันเนี่ยนะครับ ว่าจะมีความคมชัดไหมแล้วกว้างแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉายแบบกว้างๆดูนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการถอยไปอีกประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะครับ ก็จะได้จอที่มันใหญ่มากๆ อันนี้ก็คือจะใหญ่ประมาณใหญ่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ที่เราวัดนะครับประมาณนี้ ก็คือ แปดสิบ นิ้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เพิ่มไปอีกข้างละประมาณ ยี่สิบ นิ้วได้เนี่ยคือกว้างมากๆเลย ผมจะทำการซูมกล้องออกนะครับ ก็จะให้เห็นมันว่ามันมีทำการเนี่ยกว้างประมาณนี้นะครับ กว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเชื่อมต่อนะครับ Miracast อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูภาพกันนะครับ ตอนนี้เราทดสอบเปิดภาพยนตร์ที่เป็นแบบภาพยนตร์ที่แบบเป็นแบบฉากตอนกลางคืนดูนะครับว่าฉากตอนกลางคืนเนี่ยที่ดู จะดูรู้เรื่องไหมชัดไหมก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือมีความชัดเลยนะครับมี contrast ที่ดีดูหนังที่เป็นฉากตอนกลางคืนเนี่ยก็โอเค ส่วนในฉากที่เป็นตอนเช้านะครับก็ภาพก็คมชัดแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าตอนที่ฉายจอใหญ่ๆแบบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วแบบนี้นะครับก็ดูได้เลยอ่ะเหมือนนั่งดูภาพยนตร์อยู่ในโรงหนังเลยอ่ะภาพจะจอใหญ่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวผมนี่ ก็จะเห็นว่าจอใหญ่มากๆแล้วเขาบอกใครที่เอาโปรเจคเตอร์มาดูบอลนะครับก็จะได้ดูบอลจอใหญ่ๆแบบนี้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆติดบ้านสักตัวหนึ่งและโปรเจคเตอร์ตัวนี้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้ภาพแบบนี้ได้เสียงแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าสนใจฉะนั้นถ้าเลือกใน choice ราคาประมาณนี้สเปคแบบนี้เนี่ยตัวนี้ผมก็มั่นใจว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเป็น choice ในทางเลือกได้เลยหรือท่านใดที่มีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของโปรเจคเตอร์เนี่ยยังไงก็มาแบ่งปันความรู้ด้วยการทักมาด้านล่างที่คอมเมนต์ด้านล่างครับหรือทักไปที่ inbox page Facebook ก็ได้นะครับยังไงช่วยไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับในคลิปหน้า WhereIsSara จะนำอะไรมารีวิวอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงดูหนังดูภาพยนตร์ให้เพลิดเพลินนะครับรักษาสายตาด้วยการไม่มองทีวีด้วยการมาดูโปรเจคเตอร์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ